สวัสดีทุกคนวันนี้จะมา เล่นซากุระนะทุกคน แต่ว่า วันนี้เราจะมา หาเงินทั้งหมดในเกมซากุระเท่าที่เรารู้เท่านั้นนะทุกคน ย้ำไว้เลยนะว่าเท่าที่เรารู้เท่านั้นนะ โอเคอย่างที่แรก นี่ มากที่สุดและใกล้ที่สุด นี่เลยที่บ้านเรานะคะ10,000 เยนเลยนะทุกคน แต่เป็นเงินไทยก็ไม่รู้อ่ะ อันที่สองก็จะเป็น บ้านของคุณผู้ชายคนนี้เลยนะคะ สวัสดีฮัลโหลเฮล มันก็จะอยู่ในห้องนอนของเขาเลยนะ นี่เลยทุกคน 2,000 เยน ไปสถานที่ต่อไปกัน สถานที่ต่อไป เราต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคน เพราะเราต้องมาหาคุณคนนี้ที่บ้านของเขาคนนี้นะทุกคน เราต้อง โอเคนะทุกคน เราต้องหาตัวเยลลี่ฟาร์มของเขานะ ตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเร่ง speed ไปนะทุกคนนะ เลือกอีกหนึ่ง สอง อีกห้าตัว หก เจ็ด ที่เหลือก็จะอยู่นอกบ้าน เจอแล้วอยู่ตรงนี้ เก้า มันจะได้ว่ามันอยู่ข้างบนนะ เจอแล้ว เราเพลง Happy Farm ตรงนี้ โอเคทุกคนเราก็หาเจอแล้วนะ แล้วเราก็ต้องเอาไปให้คนคนนี้เลย นี่เราได้เงินมา10,000 เยนเหมือนกันทุกคน แล้วก็เยอะที่สุดเลยนะ เอ๊ะ ไปสถานที่ที่สองกัน ก็จะมีเงินอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นี่ได้มา1,000 เยนเลย สถานที่ต่อไปอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน มันนี่ไงเจอแล้วทุกคน หลังคามันอันใหญ่เกินไปส่วนเงินมาอันเล็กอะ อันต่อไปจะเป็น โรงพยาบาลนะทุกคนมันอยู่ชั้นบนสุดเลย แล้วก็ตรงนี้ 2,000 เยน ตอนนี้เรามีอยู่ 32,000 เยนแล้วนะทุกคน เย้ เรามาทำอะไรตรงนี้อ่ะ นี่สถานที่ต่อไปนะทุกคน จะเป็นบ้านของเด็กคนนี้เลยนะ ถ้าเราพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะว่าบางทีเราก็ลืมหรือไม่งั้นก็ไม่รู้นะทุกคน นี่ตรงนี้อ้อ1,000 เยนแล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะทุกคน ตอนนี้2,000แล้วก็เราจำได้ว่ามันมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะ นี่เลย โอเค ที่ต่อไป ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะ นี่ อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน ได้ 2,000 เยนเหมือนกัน 2,000 เยนเยอะน่าจะ เยอะที่สุดเลยที่ต่อไปเป็นสวนสนุกนะทุกคนมันอยู่จุดที่สูงที่สุดของสวนสนุกเลย ขอเร่ง speed หาแป๊บนึงนะทุกคนอันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วต้องเร่ง speed ละ โคตรสูงเลยอะทุกคนนะ นั่นมันอยู่ตรงนั้นเลย โอ้ย ยากลำบากมากๆเลยทุกคนน่ะมันจะมีเงินอยู่ตรงนี้นะทุกคน 2,000 เยนเหมือนกันกลับบ้านเถอะ โอเค นะทุกคน ตอนนี้มีอยู่40,000 เยนแล้ว เดี๋ยวเราขอใช้เวลาในการคิดก่อนนะทุกคนเพราะจริงๆเรารู้เยอะกว่านี้แต่ เราจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะทุกคนนะ ทุกคนเราจำได้แล้วนะว่าเขาอยู่ที่โรงเรียนเลย นี่เราต้องมาว่ายน้ำอยู่นะทุกคนนะ ไปนู่นเลยดีกว่า ชิบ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  มันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ไง อุ๊ยอันนี้ได้เยอะกว่าตอนนั้นนะได้ 3,000 เยน ได้ 3,000 เลย 3,000 เยนวะ1,000 เยนเยนเยน <laughs> อันต่อไปก็อยู่ในเขาวงกตนี้เลยนะทุกคน นี่มันอยู่ตรงนี้เลย 1,000 เยน เดี๋ยวก็ต้องหาต่ออีกแล้วว่าทุกคนนะ คือ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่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 บ้านของผู้หญิงคนนี้เลยทุกคน นี่เราก็ต้องเข้าไปในบ้านของเขาเลยนะ ก็จะมีเงินอยู่ตรงหมอนตรงนี้เลยนะ มาดูกันว่าจะมีเงินกี่บาทอ้าว 1,000 เยน ทำตัวออก ทางต่อไปนะอยู่ตรงนี้นะ แต่เราไม่สามารถเข้าไปได้อย่าง ปกตินะเราก็ต้อง ใช้อันนี้เลย เราต้องใช้อันนี้นะทุกคน ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่น speed ไปนะ แล้วก็ต้องเข้าไป ไปเลยฉันจะใจแก เข้าไปทุกคนไปหากันเอ้า คืออะไรนั่นคือต้องเข้าไปอันเยอะเลยเหรอไม่นอนเลย นอนมาก แง่ โอ้ยอีกแล้วว่า ขอใช้เวลาแบบนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราเจอแล้วนะทุกคน อยู่ตรงนี้นะบ๊ายบายนะทุกคน เพิ่งนึกได้ว่ามันมีอันนี้อ่ะ เนี่ยที่นี่โอเคเลย บ๊ายบายทุกคน